ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเปิดตู้ดารานะครับเผื่อจะมีท่านใดสนใจนะครับครับพบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอากระถาง ห้าดาราแผงก่อนนะครับ เป็นดาราแผงนะครับ ดาราแผงนะครับเป็นตัวป้ายเขียวนะครับเป็นเขียวด้านนะครับเป็นแดง แดงดำด้านนะครับผมป้ายเขียวนะครับ กระถางนี้นะครับให้อยู่ที่ เอาไป เอาไปสี่ร้อยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ครับหรือกระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ครับ กระถางนี้นะครับเอาไป เอาไปหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นตัว ป้ายเขียวด้านนะครับผมนะครับ ดารานพรัตน์นะครับดาราแผงนะครับ นะฮะอันนี้ก็ สี่ร้อยอันนี้หกร้อยห้าสิบนะครับผมครับก็คนละไซส์กันนะครับผมนะครับดูความแตกต่างนิดนึงนะครับ ต่อมาก็เป็น ดูนะฮะ เป็นดาราป้ายเขียวแผงอีก อีกหนึ่งต้นนะครับผมนะครับ จะเป็นเขียวคนละแบบนะครับผมอันนี้เป็นเขียวนีออนนะครับผมนะฮะ แล้วก็ป้ายพาสเทลนะครับผมนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับเป็นเขียวนีออนไม่ใช่เขียวด้านนะครับผมนะฮะมีอยู่สองหน้าสามหน้านะครับดาราแผงผมนะครับ ครับกระถางนี้ได้อยู่ที่ ห้าร้อยนะครับผมห้าร้อยรวมส่งนะครับนะ เป็นราคารวมส่งแบบเอ่อต้องโอนนะครับลูกค้านะครับ ก็ได้นิดได้หน่อยนะครับผมนะครับ หรือจะเป็น ด่างแบบนี้นะครับดารานพรัตน์นะครับ ครับหลอดใหม่หลอดใหม่อยู่นู่นนะครับ ก็เห็นแล้วละครับว่าด่างนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับให้อยู่ที่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับเป็นกระถางหกแล้วครับลูกค้านะครับ เขียวก็เขียวนีออนครับผมนะฮะ แล้วก็มีชมพูนะครับมีด่างชมพูนะครับเป็นพื้นแดงนะครับแดงออกเข้มๆหน่อยนะครับผมนะครับห้าร้อยบาทนะครับกระถางหกนะครับ ต่อมาก็ เป็นหน่อนะครับผมนะครับ เป็นหน่อเป็นดาราแผงอีกอีกแบบนึงนะครับผมอันนี้เป็นแยกหน่อนะครับดาราแผงนะครับใบมีตำหนินิดนึงนะครับแต่เป็นใบเบี้ยนะครับนะครับคือน้ำมันจะหยดนะครับนะแต่กลุ่มนี้เป็น เป็นอ่า ใบใหม่นะครับผมนะครับ ยังไงเลี้ยงให้ ให้มีสีอื่นเข้าก็ ก็เป็นเทรนใหม่นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับอยู่ในกระถางหก แยกหน่อให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ เป็นหน่อออกจากต้นนี้นะครับผมนะครับเป็นหน่อออกจากต้นนี้นะครับนะครับ ครับเอ่อ เดี๋ยวเอาไปไซส์ใหญ่นะครับวันนี้นะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์ใหญ่ๆ ครับ เป็นดาราพื้นดำนะครับผม ดำม่วงนะครับผมนะครับแล้วเป็นป้ายเขียวเขียวนีออนนะครับผมนะครับแบบนี้นะ นะครับอันนี้ไซส์ใหญ่อยู่ในกระถางแปดนะครับคุณลูกค้าคือให้อยู่ที่ เอาไปพันสามร้อยบาทนะครับผมนะครับพันสามร้อยบาทเขาเล่นกันอยู่แพงนะครับหน้านี้นะครับผมแต่ผมขายวันนี้ขายเท่าทุนนะที่ เอฟ มานะครับ นะ ครับหรือว่าไซส์กระถางแปดนะครับเป็นดาราป้ายเขียวนะครับ กระถางแปดนะครับดาราป้ายเขียวนะครับครับ หน้านี้ยังไม่ค่อยมีคนเอาออกมาขายนะลูกค้าส่วนใหญ่จะขายหน้าธรรมดากันนะครับผมนะครับหน้าธรรมดาหมายถึงว่าแดงป้ายชมพูกันนะครับผมนะครับ ก็ยังอยู่ในท้องตลาดอันนี้เป็นกระถางแปดแล้วนะลูกค้าเป็นดาราป้ายเขียวนะเป็นตัวแผงนะครับผมนะครับใครยังไม่มีนะครับผม ครับกระถางแปดนะฮะกระถางแปดผมให้อยู่ที่ อืม เอาสักกระถางนะโปรโมชั่นให้ครับ เอาเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางแปดนะครับผมให้เก้าร้อยห้าสิบเขาขายกัน สองพันกว่านะลูกค้า ผมจะใช้ เงินหน่อยนะครับอ่ะ ต่อมาเป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมอันนี้หน้าว้าวเลยนะครับผมนะครับ นะเป็นตัวหน้าดำนะลูกค้าตัวหน้าดำนะครับหน้าดำ หน้าพื้นดำนะครับแล้วป้าย ป้ายแบบนี้นะเป็นป้ายแบบ ป้ายฮอลลีวูดนะครับเป็นดาราฮอลลีวูดนะครับแต่ไม่ใช่ผมไม่ได้ขายเป็นดาราฮอลลีวูดนะครับแต่ก็ ประมาณนั้นนะครับผมยังบอกว่ากระถางเนี้ยผม คือเขาผ่าจากเลกาซี่นะครับผมนะครับแต่มันแผงออกมาแบบนี้นะลูกค้าผมก็ไม่กล้าเรียกเลกาซี่แผงนะครับผมขายเป็นดาราแผงนะครับ เอาไป พันสี่นะครับผมนะครับ นะจากพัน พันเก้านะครับพันแปดพันเก้าผมให้พันสี่นะครับวันนี้นะครับเพื่อจะไปนะครับผมนะฮะเพราะว่าไม้ไซส์ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับแล้วก็ไม้ลงหัวแล้วนะคืนคืนทุนแป๊บเดียวนะครับผมนะครับผ่านจากเลกาซี่นะครับเป็นตัว ดำป้ายเขียวนะครับเขียวเขาเรียกว่าเขียวขี้ม้าเขียวนีออนนะครับผมนะครับ นะ หลอดใหม่ก็มาอยู่ที่นู่นนะครับผมอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะครับผมนะครับพันสี่ร้อยบาทนะครับ ผมว่า อันนี้ต่ำสุดแล้วนะที่ต่ำสุดกว่า ต่ำสุดกว่าไลฟ์สดนะครับผมนะครับเนี่ยครับผมมีอยู่สามกระถางผมแบ่งให้นะครับผมนะ พันสี่ร้อยบาทนะครับผมนะครับพันสี่ร้อยบาท อันนี้ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะลูกค้า แบ่งสองแล้ว นี่ก็ เป็นพวกใบป้อมนะครับผมนะครับ มันจะ เขียว แบบนี้นะครับ ครับอันนี้ก็ดาราแผงนะครับแต่มันกระถางสิบแล้วเนาะบางทีค่าขนส่งมันจะหนักไปหน่อยนะครับผมนะครับ อันนี้ผมก็รอลุ้นว่าลูกลูกลูกดารานพรัตน์ชุดนี้จะออกนะครับผมจะได้แบ่งให้ลูกค้านะครับ ครับเดี๋ยวมาดู ผ่านแล้วนะดารานพรัตน์นะครับแบ่งแค่นั้น ครับเดี๋ยวเอาพาสเทลนะวันนี้ครับ เอาเป็นตัวพาสเทลนะครับผมนะครับ เป็น โชคล่ำซำพาสเทลนะครับผมนะครับโชคล่ำซำพาสเทลนะครับจริงๆแล้วราคา ยังไม่ได้ตกไม่ได้อะไรนะครับผมนะครับแต่บางทีมีหน้าพาสเทลแบบ แบบมันก็มากำกึ่งเลยนะครับผมอันนี้เป็นพาสเทลแบบแท้ๆเลยนะครับผมนะครับ นะ กระถางนี้นะครับ เอ่อเป็นหน่อด้วยนะลูกค้า ครับกระถางนี้ได้อยู่ที่ ขายเก้าร้อยห้าสิบไม่ไปนะครับ อ่ะ ผมขายเท่าทุนนะครับผมนะครับเอาไปหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอันนี้ผ้าพาสเทลจริงๆคือหาต่ำกว่านี้คงไม่ได้แล้วเพราะไซส์ขนาดกระถางหกนะครับผมผมให้หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับผมผมประมูลมานะครับดูหลอดใหม่นะครับผม หลอดใหม่ของพาสเทลนะเป็นโชคลำสัมพาสเทลนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณลูกค้านะครับ ส่วนเพชรจอมทองนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดูนะใบฮาร์ปเลยนะครับกระถางแปดนะเพชรจอมทองกระถางนี้นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับลูกค้าไม้เมล็ดนะฮะอันนี้เป็นหลอดใหม่ล่าสุดนะครับผม มีฮาร์ปทองเลยนะครับผมนะครับอันนี้เป็นฮาร์ปขี้ม้านะครับส้มๆนะครับผมนะครับ อันนี้ก็กำกึ่งนะฮะเป็นใบเบี้ยของเขานะฮะก็มีด่างบ้างนะฮะแต่ยังไม่ชัดอันนี้เริ่มชัดมาแล้วอันนี้เปิดเลยนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะฮะทรงใบไทยนะครับผมแล้วมีเม็ดสีนะครับผมมีเม็ดสีคล้ายกับพวกทศกัณฐ์นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ เคยขายอยู่เก้าร้อยนะครับผมนะครับวันนี้เปิดให้ให้ไปนะครับผมเอาไป เอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ไม้เมล็ดก็ รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันทีทำยากครับผมแต่ถึง ถึงเวลาก็ต้องแบ่งนะครับผมนะครับอันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมเป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผมนะครับคุณลูกค้า หลอดใหม่ล่าสุดนะครับเปิดทองมานะครับเม็ดสีแบบนี้นะครับนะฮะ ครับ กระถางหกนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมให้อยู่ที่ เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมไม้ไซส์ใหญ่แล้วด้วยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น นี่ก็ไซส์ใหญ่นะครับผมนะครับ เป็นเอ่อ เขาเรียกว่า พรพรพุทธะนะครับผมพรพุทธะนะครับผมหลอดใหม่อยู่นี่นะครับผมนะครับ นะ ครับกระถางนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันให้นะครับวันนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพรพุทธะ ครับกระถางนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้นะครับผมนะครับไม่ใช่เก้าแต้มนะครับผมเพราะเก้าแต้มจะแดงป้ายแดงนะครับ นะอันนี้ก็ไม่ใช่ทศกัณฐ์หน้าทองด้วยนะครับผมนะครับ ไม่ใช่บางใหญ่ป้ายนะครับเป็นไม้เมล็ดที่สวนนะครับผมนะครับขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางนี้นะครับขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับไม้ไซส์ใหญ่เลยนะกระถางหกนะครับ ต่อมาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นตัวหน้าพาสเทลนะครับผมนะครับไม้ลงหัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นไม้เหลืองนะเหลืองพาสเทลนะครับ นะ <coughs> หลอดใหม่เป็นหลอดนี้นะครับผมนะครับ <coughs> ก้านกระดูกสวยมากนะครับผมนะครับแต่ไม่รู้ว่าเทรนตอนนี้ตกไปหรือเปล่านะครับนะผมแบ่งให้อยู่ที่ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเหมือนเดิมครับผม นะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นไม้มา ผมลืมชื่อเขาจริงๆแล้วนะ มัน มันเป็นเพชรมาลินหรือว่า เป็นบุตร เอาผมตีเป็นลูกไม้แล้วกันนะครับผมตีเป็นลูกไม้อันนี้หลอดใหม่ล่าสุดนะครับนะครับหลอดใหม่ล่าสุดนะครับ เอาไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับขายอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะฮะไม้ลงหัวใหญ่มากแล้วนะครับผมเอาไปทำจำนวนนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ เป็นไม้เมล็ดนะครับขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะอันนี้หลอดใหม่หลอดใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับ <coughs> หลอดใหม่ล่าสุดอันนี้หลอดหลอดหลอดล่าแล้วอันนี้หลอดใหม่นะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดที่เล่นสีได้สวยมากเลยครับอยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดหลอดใหม่ล่าสุด ไม่ล่าสุดสิครับล่าสุดอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะจะมีเหลืองเหลืองปนนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้นะครับผมนะครับได้อยู่ที่ เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะสามร้อยห้าสิบไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับไม้เริ่มลงหัวแล้วนะฮะนะครับ ต่อมาไม้ไม้เมล็ดกระถางนี้แต่เดิมเขาเป็นไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะครับไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับผมแต่นี้ผม เลี้ยงแล้วมัน มันเคยยุบตัวไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วกลายเป็นหน้าแข้งหลุดไปนะครับนะครับกระถางนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ครับต่อมาเป็น กระถางนี้นะครับไม้ เขาตั้งชื่อลอยมานะครับผมนะครับจริงๆแล้วเป็นศิลาหุ้มทองที่ผ่าแผงออกมานะครับเขาบอกว่าได้ไม่กี่ต้นนะครับผมผมก็เอามา ให้คุณลูกค้าดูนะครับผมนะครับนะ อันนี้คือศิลาศิลาผ่าแผงนะครับผมนะครับเขาเรียกอะไรทอง อะไรอะ อะไรเต็มฟ้าไม่รู้ครับนะผมก็ลืมชื่อแล้ว โอ้ครับพี่เหมยมาครับกระถางนี้นะครับได้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับผมนะครับ จริงๆแล้ว หน้ามันเหมือนใน ทองสยามแผงนะครับผมนะครับแต่จริงๆแล้วผ่าจากศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้นะครับและทองกระจายจะตายเต็มจะเต็มเต็มฟ้าอย่างอย่างที่เขาบอกนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับ ศิลาแผงนะลูกค้าศิลาแผงกระถางนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับผมนะครับ นี่ก็เหลืองทองมาบนเขียวมาเหมือนเดิมนะครับผมแสดงว่านิ่งเลยนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับ เอ่อกระถางนี้นะครับคือหงดารุณเอ้ยเอ้ยอุสามณีขอโทษทีอุสามณีไซส์แม่พันธุ์นะครับผมนะครับได้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะอุสามณีกัดสียากนะแต่ก็กัดสีมาขนาดนี้แล้วเป็นแม่พันธุ์นะครับผมนะครับแม่พันธุ์ขายเขาขายกันอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบผมให้อยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยถ้วนเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยถ้วนนะครับอุสามณีนะครับ อ่ะอันนี้คู่ฝักกันนะครับผมแต่ไม่ใช่อุสามณีนะเป็นบอนใบหอกนะครับผมเป็นบอนใบหอกที่เปิดด่างมาประมาณนี้นะครับผมนะครับ นะครับนะกระถางนี้ขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะบอนใบหอกนะครับผมหอกด่างนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น อ่ะ กระถางนี้นะครับผมกระถางนี้คือ พรพระเจ้าตากนะครับเป็นไม้ใบกลมนะครับเป็นไม้ใบกลมนะครับพรพระเจ้าตากนะครับ กระถางนี้นะครับอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับผมนะครับแปดร้อยบาทนะครับพรพระเจ้าตากนะครับผม นะครับพรพระเจ้าตากนะครับ ราศีมินนะครับผมลูกค้าราศีมิน นะครับราศีมินกระถางนี้นะครับให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับราศีมินด่างทุกใบเลยครับผมหน้าแข้งหายนะลูกค้าขอ ขอเคลียร์ก่อนนะครับนะฮะต่อมาวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ผมจะขายแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับผมนะครับแต่ดูวันเสาร์ของผมนะครับผมนะครับมีมาต้นเดียวนะครับผมจริงๆไม่ใช่ไม้ไม้ที่สวนแล้วครับเป็นไม้เอฟเหมือนกันนะครับแต่ผมเห็นว่า ต้นนี้คนเอามาเปิดแบบเปิดให้ ให้ลูกค้าก็เลย เอฟมานะแล้วมาแบ่งให้ วันเสาร์หน้าแบบนี้นะครับนะทุกคนเห็นนะครับว่าเขาป้ายนะอันนี้หลอดใหม่ล่าสุดนะป้ายอันนี้หลอดล่าก็ยังป้ายนะครับผม อันนี้นะครับผมนะครับ มีอยู่สามใบนะครับผมนะครับวันเสาร์นะขายแพงกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับผมนะครับเป็นวันเสาร์ป้ายนะครับผมได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับคือป้ายมาสองติดแล้วนะ คือวันเสาร์อ่ะมัน ไม่ค่อยมีป้ายแล้วครับผมผมที่ผมเจอนะครับ ส่วนใหญ่ก็แค่กัดสีนะครับผมกัดเม็ดนะฮะ อันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่ามณีลักษมีนะครับผมมณีลักษมีนะครับผมกระถางนี้นะครับเอาไป จากห้าร้อยห้าสิบนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้สวย นะครับในอดีตนะครับผมนะครับอดีตเมื่อไม่นานนี้เองนะครับกระถางนี้คือ รัตนจันทร์นะครับผมรัตนจันทร์นะครับหน้าหนาวมาแบบนี้แหละครับผมนะครับรัตนจันทร์นะครับผม นะกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับรัตนจันทร์นะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น ครับดูให้จบไลฟ์นะครับผมยังไงก็ผมมีไม้ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะครับผมแต่ก็ราคาไม่มีแผ่วเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ในกระถางหก สองร้อยห้าสิบบาทนะครับบัวสวรรค์นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ถือว่าเทพเลยนะครับผมนะครับดูหลอดใหม่ลูกค้านะครับหลอดใหม่นี่แบบสองร้อยห้าสิบบาทนี่อีกนิดเดียวก็ได้ผ่าแล้วนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะกระถางนี้มีอยู่สองกระถางนะที่ผมแบ่งให้นะครับผมเป็นไม้หน้าใหม่ๆนะครับผมนะครับ อันนี้หอคำเหลานะครับผมนะครับ หอคำเหลาของผมป้ายขาวนะแต่ยังไม่ป้ายนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าไปลุ้นเอานะครับอันนี้ก็เริ่มป้ายมานะครับผมนะครับ นะก็ดูนะครับผมนะครับมันจะออกมันจะมีป้ายแต่เป็นปื้นขาวๆนะครับผมนะครับนะ หยอกๆนะครับผมนะครับเป็นลูกไม้นะครับผมนะครับไม่ใช่หอคำหลวงนะครับเป็นหอคำเหลานะครับกระถางนี้นะครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหอคำเหลาหยอกๆนะครับผมนะครับแต่สวยครับผมนะครับนะยิ่งโตก็ยิ่งแดงนะครับผมยิ่งโตก็ยิ่งแดงก้านกระดูกก็ลึกแล้วก็ ติดป้ายซะด้วยนะครับเป็นป้ายขาวนะครับไม่ใช่ป้ายเหลืองนะครับ อ่ะต่อมาเป็นไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผมได้มา สองกระถางนะครับผมประมูลปิดมานะครับผมนะครับนะเดี๋ยวผมแบ่งให้นะครับผมนะครับ นะ อันนี้คือเทพกาลเวลานะลูกค้า คุณลูกค้าครับเทพการการเวลานะครับ ฟอร์มนี้ก็อยู่ที่ แต่กระถางหกอ่ะนะครับอันนี้ของกระถาง ห้าจุดห้า นะครับกระถางหกที่ใหญ่กว่านี้นะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย อยู่เลยนะครับผมนะครับเทพกาลเวลานะครับผมนะครับ อ่ะดูนะครับผมกระถางนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบนะครับเลือกแคปเอานะครับผม นะกระถางละเก้าร้อยห้าสิบนะครับผมคือ ราคานี่แบบน่าเอ็นดูจริงๆนะครับผมนะครับเทพกาลเวลานะครับเล่นการก็ สูงอยู่นะครับอ้ามานีล้อมเพชรนะครับมานีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ มานีล้อมเพชรกระถางนี้นะด่างชมพูส้มๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ใบเบี้ยก็ด่างพาสเทลนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงนะกระถางนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็นด่างเหลืองลายทหารเลยนะครับแล้วก็มีด่างพาสเทลนะครับ นะอันนี้เป็นหน่อนะครับผมเป็นหน่อนะครับผมอันนี้ก็เป็นหน่อนะครับผมนะครับสองหน่อนี้นะครับหน่อกระถางนี้ให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นมณีแผงนะครับผมมณีล้อมเพชรแผงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นโวเคโนนะครับผมโวเคโนนะครับนะโวเคโนก็คงจะมีกันเกือบทุกบ้านนะครับแต่หน้าสวยๆอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยๆโดนๆนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาอันนี้ไม้ใหม่นะครับผมไม้ใหม่นะครับผมพยายามจะเอาไม้ใหม่เข้ามานะครับเพื่อแบบว่า ให้ทุกคนได้แบบได้ทันแบบกับ กับโลกของบอนสีนะครับผมนะครับอันนี้คือ นะครับเป็นบอนกาบนะครับผมเป็นฤดูจันทร์นะครับผมฤดูจันทร์นะครับเป็นไม้ใหม่นะครับผมนะฮะฤดูจันทร์นะครับผมเล่นกันอยู่แพงนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับฤดูจันทร์หกร้อยห้าสิบบาทนะครับฤดูจันทร์นะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับเป็นบุษลินนะครับผมบุษลินนะครับหน้าเทพๆนะครับผมนะครับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบุษลินนะครับผมบุษลินนะครับ นะ ต่อมาเป็นอรชรนะครับผมอรชรนะครับอรชรนะครับได้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับผมอรชรนะครับไม้แลนะครับผมนะฮะ เอามณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะฮะ เป็นตัวใบป้อมนะลูกค้านะครับได้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมใครจะเล่นนะครับนะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อย่างหรอ สองพันสี่ สงสัยพี่เมย์เลยมั้ง กำลังไล่ไม่ได้คุยน้ำเลย พี่เมย์ก็ อ่ะ อันนี้ลูกไม้ครับผมลูกไม้ที่สวนนะเป็นไม้ผ่านะลูกค้า ครับไม้ผ่านะฮะ อันไหนหลอดใหม่วะเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับนะ ครับร้อยห้าสิบนะครับผมไม้เหลืองนะครับไม้ผ่าสะดือแบบนี้นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับแข็งแรงแล้วครับผมนะครับ ไม้ที่สวนนะครับผมนะฮะ อีกจ้ะ ครับอันนี้ก็ เป็นหน่อนะยังไม่มาเลยเป็นไม้ไม้ด่างนะครับ เป็นหน่อนะ ผมก็รออ่ะใครจะเอานะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ใบกลมนะครับ อ่ะเป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะครับผมแยกออกมาแม่เขาล่มนะครับผม แม่เขาล่มเขาออกแต่หน่อนะประมาณสี่ห้าหน่อนะครับเดี๋ยวผมขายให้นะครับผม หน่อละห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเป็นไม้ใบกลมด่างนะครับ ครับอันนี้จะเป็น ปลูกปลูกพร้อมกันนะนะฮะ อันนี้ก็ออกกลมนะครับผมนะครับไม้ด่างกระถางนี้ร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเป็นไม้ด่างนะอันนี้ก็ มีทั้งหมดสี่หน่อนะลูกค้าสี่หน่อ สี่หน่อสี่หน่อห้าหน่อลูกค้าแต่นั้นหน่อใหญ่ผมขอเก็บนะครับ ครับหน่อละร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ใบกลมด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ โอ้นี่นี่อีกหนองครับร้อยห้าสิบนะครับผม นี่อีกหนองนะครับนี่หลอดใหม่นะครับ ครับอันนี้ก็ไม้ใบกลมนะแต่ทรงทรงช้อนนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ไอ้จ้ะ มัน ยุงเยอะนะ สงสัยพญานาคราชเป็นไม้เก่าที่ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วนะ ครับขายห้าสิบบาทนะครับผมเป็นหน่อนะครับ มีสามสี่หน่อนะครับผมอันนี้เป็นต้นแม่นะเป็นต้นแม่เป็นต้นแม่ประมาณนี้นะครับผมนะครับเป็นต้นแม่ต้นแม่ก็แยกหน่อหน่อออกมาอีกแล้วนะครับผม หน่อดีนะครับผมนะฮะ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะลูกค้า ครับนี่ครับ อันนี้เป็น เจ้าคุณนะลูกค้าเจ้าคุณนะครับผมเจ้าคุณนะครับผมเจ้าคุณ เจ้าคุณขายอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับผมนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ้าคุณ มีมันมันแน่นตู้เนาะ ครับเดี๋ยวแบ่งไม้มาไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ เป็นดอกใบหอกนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เหมือน นะหลอดใหม่ล่าสุดมาประมาณนี้นะครับผมนะครับทั้งด่างทั้งป้ายนะครับผมนะครับดูนะครับ ครับกระถางนี้นะฮะให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทนะครับผมนะครับพันสองร้อยบาทนะครับ ทั้งด่างทั้งป้ายเลยนะไม้ นะตระกูลนี้นะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นไม้เมล็ดด่างนะครับผมนะครับ <coughs> กระถางนี้ให้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผม ครับใบ ใบไผ่นะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ครับใบไผ่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะไผ่ที่ว่ากัดสี นะครับ ก็พญามุจลินนะครับผมพญามุจลิน นะฮะ ทรงเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมนะครับพญามุจลินกัดสีแล้วนะครับผมนะครับได้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับ ครับจะมีแบ่งสองต้นนะครับพญามุจลินเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น นี่ครับผม ครับ ดาราจักรวาลนะครับผมดาราจักรวาลร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดาราจักรวาล ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับสาวนครชัยศรีนะครับผมเป็นตัวแผงนะครับ เอาไปหกสิบบาทนะครับผมนะครับ มหาโชคมหาลาภนะครับผมสองร้อยบาทนะครับมหาโชคมหาลาภ ครับเป็นไม้ด่างกระถางนี้นะครับ ได้อยู่ที่ เอาไปร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นชิ้นผ่านะครับไม้ด่างนะครับ กระถางนี้ก็ ลูกไม้นะครับผมนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับ ได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ครับนี่ก็ไม้ด่างนะครับ ครับเป็นไม้ใบกลมนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้ด่างกระถางนี้นะฮะ มืดมืดจัดแล้วนี่ คง แถวนี้ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้นะ คงได้แค่นี้นะ ก็ยี่สิบหกนาที เดี๋ยวดูตู้นี้หน่อยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์นะ ครับกระถางนี้เป็นไม้ไม้เหลืองนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับ เป็นบอนใบหอกเหลืองอัมพวานะครับผมนะครับเหลืองอัมพวานะครับดูนะฮะ เหลืองอัมพวานะครับผมกระถางนี้นะครับเอาไป เอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกเหลืองนะฮะ ครับกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด เป็นแยกหน่อนะครับผมนะครับ เป็นลูกของทศกัณฐ์นะครับผมนะฮะดูนะฮะ กระถางนี้ได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ หรือกระถางนี้กระถางแปดนะครับ กระถางแปดได้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับลูกทศกัณฐ์นะครับ นะฮะลูกทศกัณฐ์นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับกระถางนี้เป็นกระถางแปดนะลูกค้าขายตาม ตามหน้าแล้วก็ตามน้ำหนักด้วยนะครับผมนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ใบกลมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวก็ คงไม่ได้แล้ว ครับ ศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้านะครับสี่สามแปดห้านะครับบริการเก็บปลายทางนะครับห้าสิบบาทเหมาๆนะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่สวนนะครับผมนะครับ ครับ ไม้ที่สวนผมขายกระถางละเป็นไม้เมล็ดนะครับลูกของไออสูรโลกันนะครับขายกระถางละเก้าร้อยนะครับผมกระถางละเก้าร้อยนะครับ กระถางละเก้าร้อยบาทนะครับผมนะครับหรือว่ากระถางนี้เอาเจ็ดร้อยนะครับผมนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะฮะ ใบมันแผลบเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ คือ หน้าไม้ อ่ะกระถางละเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับ คือก็จะป้ายประมาณนี้อันนี้ผม เฟ้นเฟ้นไว้นะครับผมขึ้นจะตั้งแม่นะครับผมนะครับกระถางละเก้าร้อยนะครับมันอยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวขึ้นกระถางแปดได้แล้วครับมันล้นกระถางหกนะฮะ ครับศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับบริการเก็บปลายทางห้าสิบบาทเหมาๆนะครับผมครับวันนี้ขอสวัสดีครับผม